สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง หนุ่มเมืองเกินร้อย MOT Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ oppo a แปด สาม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รายละเอียดสเปคเครื่องจะเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย oppo a แปด สาม นี่เป็นของแท้เลยนะครับ ของแท้เลยไม่ใช่มือสองนะครับ สามารถสั่งซื้อทาง Lazada Shopee ได้เลยนะครับนี่หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว แบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รายละเอียดเรามาดูกันเลย <coughs> เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก เครื่องใหม่เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์มือหนึ่ง อุปกรณ์ครบสุดเลยนะครับ สายชาร์จ หูฟัง เคส พวกนี้แหละครับ เรามาดูสเปคเครื่องกันก่อนเลย เนี่ยนะครับ oppo a แปด สาม แรม สาม กิกนี้เนี่ย มาพร้อมกับ ซี พี ยู Octa นะครับ สองจุดห้า จี เอช แซด นะครับ เล่นเกมได้ ท่องโลกโซเชียลได้ หรือว่าดูหนัง ทั้งยังมีพื้นที่จุข้อมูลอย่างเพลง คลิปวิดีโอ และแอปเกมได้อย่างจุใจเลยนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ Beauty นะครับ สามารถจำแนกเพศ อายุ สีผิว และเชื้อชาติได้เลยนะครับ ปรับแต่งใบหน้าได้อย่างแม่นยำกว่า สองร้อย จุด ให้สวยงามอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมโหมด Ultra เอช ดี นะครับ ทำให้สามารถเก็บความละเอียดของภาพได้สูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ หน้าจอขอบโค้งมน สองจุดห้า <coughs> Full Screen ห้าจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ อัตราส่วน สิบแปดจุดเก้า นะครับ ดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมได้อย่างถูกง่ายได้เลยนะครับ มีดีไซน์โค้งมนเบาบาง จับถนัดมือนะครับ มีฟังก์ชันปลดล็อกด้วยหน้าจอด้วยใบหน้านะครับ แบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม เอ เอช นะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ มีสีดำ สีแดงนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับ เหมาะสำหรับคนงบน้อย เหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจยุคโควิดอย่างนี้นะครับ ในแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ